ผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายคว้าเหรียญเงินกรีฑาชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเกาหลีใต้
태국 오레인 중국. 이어서 대한민국에서 가장 빠른 네 명의 사나이 서민주, 나마디 조혜진, 이재성, 이준혁이
บิวภูริพลสปีดเต็มสูบ ผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายไทย คว้าเหรียญเงินชิงแชมป์เอเชีย
일가견이 있는 서민주 선수이기 때문에
ทีมวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย ชายไทย ภูริพลบุญสอน สปีดเต็มที่ในไม้สุดท้าย ก่อนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สอง คว้าเหรียญเงินชิงแชมป์เอเชีย ส่วนแชมป์ตกเป็นของเกาหลีใต้เจ้าภาพ
구미에서 또 하나의 기록.
การแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ที่กูมิ ซีวิกสเตเดียม เมืองกูมิ ประเทศเกาหลีใต้ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นการแข่งขันวันที่ ห้า ไฮไลท์อยู่ที่วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ
세워졌던
ทีมรุมกดไทย
바로 이 멤버들 의
ที่อยู่ในลู่วิ่งที่ หก ประกอบไปด้วยไม้ที่ หนึ่ง อรรถวัฒน์ อิ่มอุดม ไม้ที่ สอง ธวัชชัย หีบเอียด ไม้ที่ สาม ชยุคงประสิทธิ์ และไม้ที่ สี่ เทพบิว ภูริพลบุญสอน
출발합니다. 사백 미터 릴레이 남자 결승 대한민국의 서민주. 사 레인의 대한민국입니다. 이어서 두 번째 주자 나마디 조혜진 출발!
자, 지금까지는 좋아요. 괜찮아요.
조혜진 속도
나마디가 잘 뛰어주고 있어요.
이어서 대한민국 세 번째 주자 이재성.
좋아요.
이재성
그렇죠. 금메달.
이재성
금메달입니다. 금메달이
이어서 마지막 앵커 이준혁.
자, 대한민국
ผลปรากฏว่าทีมผลัดไทยที่บิวภูริพลเร่งสปีดเต็มที่ในไม้สุดท้าย เข้ามาเป็นอันดับที่สอง ทำเวลาได้ สามสิบแปดจุดแปดเจ็ด วินาที เหรียญทองเป็นของเจ้าภาพเกาหลีใต้ ทำเวลาไปได้ สามสิบแปดจุดสี่เก้า วินาที ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของจีน ทำเวลาได้ สามสิบแปดจุดแปดสอง วินาที
저도 전혀돼요. 바톤 뺐으 자, 먼저 소개하죠.
남자 사백
어, 한국 신기록을 한 적이
nexksport รายงาน
육상 선수권대회, 아시아 육상 선수권대회 대신기록이 있는 분이에요.
예, 이번엔 최초로 만들어냈습니다.
그리고 아시아 말문이 막혀서
자, 서민주 그리고 두 번째 주자 나마디 조혜진이었고요.
서민주도 잘 쳐줬지만은 특히 나마디한테 잘 쳐줬습니다.
세 번째 주자
자, 제일 먼저, 제일 먼저 받았잖아요.
예.
자, 세 번째 주자 이재성이 뛰는데
이 폭발력 보세요.
자, 이재성이가 잘 뛰어서 자, 이때 중국은 박자가 엇박자가 일어났고요. 자, 우리 이재성과 이준혁
이준혁
아주 바턴이 잘 맞았어요.
이재성이 마지막까지 에너지를 불어넣어줬고요. 이준혁 앞만 보고 힘차게 달렸습니다.
태국의 부리선 선수 뒤에 따라왔죠. 그런데 뒤에서는 따라잡지 못하죠.
아무리 부리선이 빠르다 하더라도 팀 코리아 대한민국을 앞지를 수 없었습니다.
그럼요. 맞습니다.